และนี่ก็คือตู้แช่เคลื่อนที่ใหม่ของ ULKA เขามีชื่อว่า ULKA 50 และมาพร้อมกับความจุ 50 ลิตรเลยเห็นไหมแบบว่าใหญ่มากๆนะครับ สามารถแช่ของสดแช่น้ำได้ตามสบายเลย แล้วก็มีพื้นที่เก็บแบบเยอะมากๆนี่ผมแถมตะแกรงไปด้วยนะ นี่ตะแกรงเห็นไหมใหญ่เลยนะครับ จะแช่นงแช่น้ำและที่สำคัญนะครับนี่ผมยังมีเขียงให้ด้วยนะ เขียงตัวนี้สามารถเอามาหั่นพวกของสดก็ได้นะครับ จะเป็นปลาจะเป็นหมูจะเป็นเนื้อวัวได้หมดเลย และที่สำคัญนะครับ เครื่องนี้ใช้ง่ายมากๆ ถ้าเกิดว่าเราไปแคมปิ้งกันใช่ไหมแล้วเรามีรถยนต์เราเอารถยนต์ไปใช่ไหมเราสามารถเสียบไฟรถยนต์ก็ได้นะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์ 24 โวลต์หรือไฟบ้านโดยตรงก็ได้นี่ผมมีอะแดปเตอร์ตัวนี้ให้ด้วย นี่สามารถเอาไปเสียบในรถลูกค้าได้เลยนะครับนี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับหน้าจอของเขานี่สามารถตั้งอุณหภูมิได้อีกด้วยนะ มากดเซตนะ แล้วก็สามารถลบไปได้ถึง 20 องศาเลย ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องนี้ยังใช้ง่ายไปกว่านั้นอีก นี่เขามีหูตรงนี้ด้วยนะ เราสามารถเข็นเข้าไปก็ได้นะครับเขามีล้อให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ @ULKA กันไปได้เลย และที่สำคัญตัวนี้ไม่ถึงหมื่นด้วยนะ